ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง pawarita อีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปสักพักเลยนะคะสำหรับคลิป vlog นะคะ แล้วก็คลิปแบบ get ready with me แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะพรจะไปทำภารกิจมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเพราะวันนี้พรจะออกไปเจอแดด เจอมลภาวะต่างๆ มากมายนะคะ เราจะ skip ขั้นตอนการบำรุงผิวไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกวันนี้นะคะพรจะเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยค่ะ Mercy Vitamin C Micro Water Essence จุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ที่พรชอบมากๆนะคะ ก็คือน้องเขานะคะมีสารสกัดซิงค์ พี ซี เอ ช่วยลดสิวแล้วก็คุมมันได้ดีมากๆนะคะ เราอยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันลดสิวนะคะ แต่ว่ากลัวอุดตันเนาะตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก texture น้องเขาเป็นน้ำๆนะคะ มันจะไม่มีการอุดตันเกิดขึ้น มันซึมซาบเข้าผิวไวมากๆทุกคนแล้วคือจะบอกว่ากลิ่นอ่ะมันหอมสดชื่นมากๆนะคะ คือพรอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกลิ่นส้มขนาดนั้นทุกคน แต่พรว่าอันนี้มันเป็นกลิ่นส้มที่แบบกำลังพอดีหอมมาทุกคน รู้สึกพรไม่ค่อยชอบกลิ่นส้มพอยังว่าแบบมันหอมเลยอะหลังตบเสร็จนะดูดิผิวมันจะแบบชุ่มชื้นรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที แป๊บเดียวทุกคนซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะ แล้วก็มีความวาวาวกระจ่างใสแบบนี้นะคะ คือพรอะชอบลงหลายๆ layer นะคะ เพราะว่าแบบพรอะเป็นคนหน้าแห้ง ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ ว่าผิวเนี่ยมันจะดูกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็นุ่มฟูอิ่มน้ำสุขภาพดีนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิวเนื่องจากมีประจำเดือนนะคะ เจ้า Mercy ตัวนี้นะคะ เขามาในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ที่วัตสันนะคะ เขามีจัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากที่จะไปลองผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของ Mercy นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ที่วัตสันเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ พรจะลงเป็นเซรั่มนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Smooto Super Poreless Booster Drop เนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เดี๋ยวพรจะทาไปที่หน้าให้ดูเนาะ นี่นะคะทุกคนซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นสกินแคร์พรีเมียมนะคะ ที่อยู่ในรูปแบบของซองนะคะ ที่มีวางขายตามเซเว่นนะ ทุกคนอาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือน้องเขานะคะ มีสาร บี เค ซี นะคะ ที่เป็นสารสำคัญที่นิยมใช้มากๆนะคะ ทางการแพทย์ในเรื่องของการลดสิวนั่นเอง และนอกจากนั้นนะคะเขายังมีสารฟูลารีนนะคะ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระมีคุณภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสอง เท่า และสิ่งสำคัญนะคะที่พรชอบตัวนี้มากๆนะคะ ก็คือรูขุมขนเนี่ยมันกระชับมากขึ้น สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าทั้งเช้าและเย็นนะคะ คือมันซึมเข้าผิวแบบเร็วมากๆนะ เพื่อนก็สามารถใช้เป็น pre serum ก็ได้นะคะ หรือจะเอาน้องเซรั่มตัวนี้นะคะ ไปผสมกับครีมที่เพื่อนใช้อยู่นะคะ ก็ได้เช่นกันสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากให้ผิวกระจ่างใสห้ามพลาดตัวนี้เลยค่ะ Smooto Super Whitening Booster Drop นั่นเองนะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ มีวางจำหน่ายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน เป็นสกินแคร์พรีเมียมที่เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าถึงได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะพรใช้ Laneige ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่รอรีวิวจากพรอยู่นะคะ ก็คือ ดีค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ควบคุมความมันได้ดีนะคะ แล้วก็ เวลาเราใส่แมสเนี่ยมันก็ไม่เป็นคราบทุกคน เออ ต่อไปนะคะด้วยความรวดเร็วนะคะ จะลง bronzer ตัวนี้นะคะ ดีมากๆนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่ จะหมดแล้วด้วย กลิ่นมันก็คือยังคงแบบ หอมแบบ tropical tropical อยู่นะคะ งานตานะคะ วันนี้ใช้ palette นี้เลยนะคะ เป็นของเหมยลินดา เดี๋ยวพรขอลงแก้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเออตาเราควรจะแต่งเข้มอะไรมากมายขนาดไหนนะคะ เบามือนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็ pigment ค่อนข้างดี อยากใช้สีชมพูลงไปที่หน้าแก้มนิดนึง มันจะได้ดูแบบ เลือดฝาดนะคะ shimmer สองสีนี้นะคะ สีออกทองทองกับ rose gold นิดนึงนะคะ สวยมากทุกคน ดูดิ สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ สะกิดไปที่หางตานิดนึง ให้มันมีสีเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ใช้อายไลเนอร์ของเมอรินดาเหมือนกัน เมื่อกี้คืออายไลเนอร์ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ว่า liner ที่เราจะวาดข้างนอกเนี่ยพรจะใช้เป็นสีดำนะคะ อันนี้ใช้ของ Merrezca นะคะ ใช้พู่กันที่เป็นหัวแหลมแบบนี้นะคะ เกลี่ยน้องเขาออกมา ปัดมาสคาร่ากันนะคะก็ Heroine Mix อ่ะ ลุคนี้นะคะใกล้จะ complete แล้วนะคะ เหลือแค่ทาลิปสติกนะคะ วันนี้นะคะพรมีลิปสติกทั้ง แปด สีนะคะ จากเจ้านางนั่นเอง ซึ่งสีที่พรชอบที่สุดนะคะ ก็คือสีที่ชื่อว่าพิกุลแล้วก็สีที่ชื่อว่า
ช้องนางนั่นเองนะคะ
ลิปทั้ง แปด สีนี้นะคะ คือจะเป็นเนื้อแบบกึ่ง matte กึ่ง moist นะคะ เม็ดสีคมชัดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะปากคล้ำนะคะ พรก็รับประกันนะคะ ว่ากลบสีปากได้มิดอย่างแน่นอน แล้วนอกจากนั้นนะคะ เจ้านางลิปสติกรุ่นนี้นะคะ เขายังผสมน้ำมันของ สาม ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Argan Oil Rice Bran Oil แล้วก็ Olive Oil นะคะ ที่จะช่วยให้ริมฝีปากนะคะ ชุ่มชื้นแล้วก็เรียบเนียนด้วยค่ะ แล้วชื่อสีลิปสติกเขาทุกคนเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่นะคะสำหรับคนไทยเนาะ แล้วก็เออเขาก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์ความเป็นไทยของเขาเนาะ นี่นะคะ สีที่พรชอบคือสีที่ชื่อว่าพิกุลนะคะ แล้วก็
สีช้องนางนะคะ
เดี๋ยวพรจะขอลงสีพิกุลลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะลงสีที่ชื่อว่า
ช้องนาง
ที่เป็นสีอมน้ำตาลนะคะ ข้างใน ใช้นิ้วเกลี่ยเนาะนี่ สีที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจลิปเจ้านางตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ แต่ช่องทางที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือแอดไลน์ไปเลยค่ะ ที่แอดเจ้านางไทยแลนด์นะคะ หรือ Facebook เจ้านางไทยแลนด์ค่ะ แต่ว่าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะไปลองสีหน้าร้านนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ที่ Watsons Beautrium Eve and Boy นะคะ หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างเช่น Tesco Lotus หรือ Top Supermarket ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพอจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทั้ง แปด สีนี้นะคะ มาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็คือตอนแรกคิดว่าจะม้วนผมนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบมันจะสายแล้วนะทุกคน เพราะว่าพอนัดน้องเขาไว้บ่ายสองนะคะ แต่นี่ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้ออกไปร้านกาแฟเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีบออกไปแล้วเนาะ อันนี้คือจะให้ดู outfit เบาๆนะคะ ว่าแต่งตัวประมาณนี้เนาะ ก็ใส่กางเกงยีนธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็เสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำผมแบบก็เอาแค่ที่กิ๊บหนีบมาหนีบเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเลยก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคาเฟ่ที่เราจะไปคือที่ไหนนะคะ ไป
แย่แล้ว เอากล้องแบบเลนส์ fix มา
ไม่ได้เอาแคนนอนมาเหรอ
เอามา แต่ว่ามันใหญ่ไง แล้วอันนี้ก็คือแบบเผื่อจะแบบถือถือ vlog อะไรเงี้ย คือตอนนี้แสบท้องมาก เหมือนแบบน้ำย่อยมันออกมา คือเรายังไม่ได้ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะคะ คือแบบว่าหิวข้าวมากนะคะ ก็เลยต้องมาแวะกิน ข้าวก่อนแล้วคือร้านนี้มีกระเฉดหมูกรอบนะคะเยอะมากๆนะคะ
เยอะมากครับ
ดูดิ น่ากินมาก อยู่ในซอยข้างๆร้านคาเฟ่เซอรี่ฮิลนะคะ ทุกคนมาทานได้นะคะ
เยอะจริงดู
ร้านชื่อว่า
จงดีโภชนา
อ๋อ ร้านชื่อว่าจงดีโภชนานะคะ มาทานได้
ตอนนี้กำลังเดินกลับไปสอนแล้วนะคะ เรากำลังไปไหนนะคะตอนนี้
ไปจตุจักรครับ
ไปจตุจักรครับ ตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับ แต่ว่า ก็ ก็ร้อนน้อยกว่าตอนแดดเที่ยงเที่ยงอะ วนหาที่จอดรถวนไปนะครับ เรายังไม่ถึงนะคะ เรากำลังจะข้ามไป ของโปรด ของโปรด วันนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องซื้อแน่นอนเลยก็คือหนึ่งแจกัน เฮ้ย มันเห็นแจกันร้านนี้แป๊บนึง แจกันอันนั้นสวยปะ ร้อยเจ็ดห้าแล้วไม่แต่ไม่มีสีที่ถูกใจเลย เป็นแบบปากรูเล็กๆอะ ปากรูเล็กๆ จะบอกว่าไม่ได้มาเจเจนานมาก แต่ว่าตอนนี้คืออากาศกำลังดีเลยเนาะยังประมาณกี่โมงห้าโมงครึ่ง ไม่ร้อนเลยทุกคน แต่ว่ายังไม่มีร้านไหนที่ถูกใจเลย เราต้องเดินต่อไป
สิบหรือสิบห้าสิบห้าเลยเนาะ
อ๋ออันนี้สิบห้าแล้วมันจะเช็ดอันนี้ออกไหมคะ
เออ ออกจ้า
ใช้อะไรเช็ดอะคะ
น้ำเปล่านี่ละจ้า
อ๋อ สิบห้าบาท สีขาวกับสีนี้ สีไหนดี แต่อันนั้นก็น่ารักอะ
มานะเดี๋ยวลดได้
โอ้ ถ้าสีขาวดู ได้แล้วนะคะ อันนี้คือเดินไม่ถึงห้านาทีก็คือได้ของแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะเดินต่อไปอีก เซเว่นอัพฟรี เราไปเอาเซเว่นอัพฟรีกันดีกว่า
นะคะราคากระป๋องละสิบห้าบาทค่ะขวดไซส์ขนาดกลางสี่ร้อยสี่สิบมิลลิลิตรราคาขวดละ
ได้ของฟรีกินด้วย เฮ้ยเย็นมาก <gasps> นี่คือสิ่งที่ต้องการ ได้ดอกกุหลาบมาแล้วก็ดอกไม้อบแห้งข้างใน อันนี้จะเป็นดอกไม้จริงแต่เขาเอามาอบแห้งนะ หนึ่งปีผ่านไปเขาก็ยังซื้อบวบไม่เสร็จนะคะ ขอโชว์บวบหน่อย
เอาไปผัดไข่
คือแบบว่าคนขายขายเก่งมากนะคะ เดินผ่านไปแล้วยังต้องเดินกลับมาซื้ออีกรอบนึง เราฝากของไว้ที่ร้านนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินสบาย เพราะว่าคุณนาเขาใจดีมาก
เชิญครับลูก
ขอบคุณนะคะ ที่สั่งโซฟาไปนะคะ เขาจะมาส่งตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปที่รถกลับแล้วนะคะ ของเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไป unbox ที่บ้านให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอ heading to my home ก่อนนะครับ โซฟามาส่งพอดีนะคะ ก็เลย ถือโอกาส โซฟามาส่งพอดี คือเนื่องจากเมื่อกี้ unbox ไปแต่ลืมเปิดไมค์นะคะทุกคนก็เลยต้องมาพูดอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าก็บางส่วนก็ได้แกะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง กับราคานะ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะไปซื้อตามเนาะ เรามาเริ่มกันที่ของที่ถูกที่สุดที่ได้มาในวันนี้นะคะ ก็คือแจกันนั่นเองนะคะ อันนี้คือแบบข้ามจากที่ลานจอดรถเป็นห้างที่ชื่อว่าบางซื่อจังชั่นนะ พอไปจอดรถตรงนั้นนะคะ แล้วก็ข้ามมาก็คือแบบพอข้ามมาปุ๊บร้านเซรามิกร้านแรกใหญ่ ๆ เลยนะคะ ก็คือร้านนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือ สิบห้า บาทเองทุกคนคือถูกมากนะ แล้วก็อันนี้ สามสิบเก้า บาท แล้วคุณป้ายังลดราคาให้อีกนะคะ ซื้อ สอง อันก็ ห้าสิบ บาทเอง อันนี้คือแบบน่ารักมาก เป็นแจกันมินิมอลที่แบบ ฮิตมากๆใน ไอ จี นะคะ นี่ แต่ว่ารูมันก็จะเล็กนิดนึงนะคะ แบบนี้เลยลำดับถัดไปนะคะก็คือเป็นร้านหวายนะทุกคน กล่องทิชชู่แบบนี้นะคะ เป็นหวายนะ เราจะไม่ใช้กล่องทิชชู่พลาสติกนะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ แบบเป็นพวกนาฬิกาแหวนสร้อยอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวกะจะวางไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้รองแก้วรองแก้วน้ำอะไรพวกเนี้ย เออ ก็น่ารักดีนะ สามสิบห้า บาท ก็ซื้อมา สาม อย่างนะ ก็ต่อเขาอีกนะ เหลือ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ลำดับถัดไปนี่ก็คือเป็นดอกไม้นะ อันนี้คือจะเป็นดอกจริง ไม่ใช่สิ อันนี้คือจะเป็น กีบที่เป็นมาจากดอกไม้จริงๆ แล้วเขาเอามาทำเป็นกีบดอกกุหลาบ มันไม่ใช่ดอกกุหลาบแล้วเขามาอบแห้งนะ มันเป็นดอกอื่นแหละ แต่ว่าเขามาแบบซ้อนๆกันให้เป็นดอกกุหลาบนะคะ สวยดีนะ มันคือแบบ แล้วมันเหมือนของจริงมากอะทุกคน ดูดิสวยนะ สวยมากๆเลย อันนี้ หกสิบห้า บาท เป็นแบบย่าๆ อันนี้คือของจริงเลยอบแห้ง ก็ สอง อย่างก็ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็โอเคอยู่นะ ไม่แพงมาก อ่า แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือได้ไปเอาต้นลิ้นมังกร อันนี้คือต้นไม้จริงนะ จะเป็นต้นไม้จริงต้นเดียวที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็เอาไปเอามาใส่แล้วนะ คือที่ซื้อมาคือไม่ได้ซื้อต้นไม้นะ คือซื้อกระถางนี้นะคะ ก็เซตนี้ได้มาในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วคือตอนซื้ออ่ะก็แบบกะๆเอาไม่แบบไม่คิดว่ามันจะเป๊ะพอดีขนาดนี้นะ นี่คือแบบพอดีมาก ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะ ตอนที่เลือกก็คือมันมีกระถางให้เลือกหลายชิ้นมากเลยนะ ก็เลือกอันที่มันแบบ ดูดีหน่อยอะเคลือบเงาๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าแบบเผื่อมันรดน้ำโดนนู่นโดนนี่อะไรเงี้ยมันจะได้ แข็งแรงทนทานนะคะ ก็อันนี้ก็ดูดีอยู่นะ เป็นแบบหวายๆคือชอบ แบบเนี้ยรู้สึกมันแบบสวยดีมินิมอลนะคะ ของตกแต่งห้องได้มาเท่านี้นะคะ แล้วก็ไป เจ เจ จะไม่ซื้อเสื้อผ้ามันก็ไม่ได้เนาะ ก็เลยแบบว่าแอบได้เสื้อผ้ามาเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือเป็นร้านแบบ เขาขาย หนึ่งร้อย บาททั้งร้านเลยทุกคน แล้วคือเป็นเสื้อแบบสไตล์มินิมอลหมดเลยนะ อันนี้คือแบบถ้าขายอยู่ใน ไอ จี น่าจะแบบราคาอยู่แบบ สามร้อยเก้าสิบ อะไรแบบเนี้ยคือแพงมาก อันนี้คือได้มาตัวละร้อย คู่กับกางเกงนะคะ ใส่คู่กันน่ารักมากเลย ก็อย่างละร้อย สองตัวก็สองร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เสื้อหนาวนะคะ เป็นเสื้อหนาวแบบขนฟูๆน่ารักแบบนี้เลย ก็แบบเวลาพรไปเรียนโทเนาะ พรจะแบบพกเสื้อหนาวไปตลอดนะคะ เพราะว่าห้องมันเย็นนะคะ ก็นี่น่ารักมาก สีม่วงนะคะ สองร้อย บาท ซื้อเสื้อหนาวมาอีกแล้วนะคะ แต่อันนี้มันแบบมันไม่ได้เอาไว้ไปใส่กันหนาว แต่อันนี้คือเอาไว้ใส่แบบใส่เที่ยวอะไรเงี้ย ใส่กางเกงยีนนะ มันก็จะน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สองร้อยบาทเหมือนกัน คือแบบ เสื้อผ้าคือไม่มีตัวไหนเกินสองร้อยเลยทุกคน อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไว้ใส่เป็น crop นะคะ คู่กับกางเกงขาสั้นอะไรก็น่ารักดีนะคะ ก็หมดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ได้มาตอนก่อนกลับเลย คือแบบตอนแรกจะกลับแล้วนะ แต่ว่าคือแบบผ่านเห็นร้านนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาพอดีนะ มันเป็นเหมือนกับเอ่อแผ่นรองหลังอ่ะ เป็นยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเวลาพรทำงานพรก็จะได้แบบเอาไว้หนุนหลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบเออแบบเราจะได้นั่งแบบถูกลักษณะ วันนี้คือออกไปข้างนอกทั้งวันเลยเนาะแบบตั้งแต่ไปคาเฟ่เนาะไปสอนหนังสือแล้วก็ไปเจเจนะแบบเหนื่อยมากเลยไปหลายที่มากเลยนะคะ แต่ว่าก็สนุกดีนะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมนะคะ คลิป renovate ห้องนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมที่ช่อง pawarita ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย